พ่อแม่พี่น้องเบิดซุทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับกี้สาวลาวคือเก่าเนาะ สิพามาลาบซี้น อันนี้ก็ผักเนาะ ผักหอมเพราะว่าซอยเรียบร้อย หมักแตงก็ซอยเรียบร้อยเนาะ อันนั้นก็เนื้อสิลาบ ลาบกินมื้อแลงเนาะ ลาบแซ่บๆ กำลังซอยอยู่ ลาบเนื้อมัน อาหารแลง ถ้าเบิ่งตอนลาบเนาะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้กำลังสิกินข้าวเนาะ อันนี้ก็ลาบ ลาบ ลาบดิบเนาะตัวนี้ ตัวนั้นลาบสุก นี่แจ่วปลาร้า อันนี้ก็หมักแตง แหนมเพียงแซ่บๆพี่น้อง
มันไหลขนาดนี้
ร้อยคืนเหรอวะ งงเลยได้เฮียขึ้นเป็นมาหายโตนี่ ช่วงไม่มีใกล้แล้วนี่ว่าสิยิงปืน
ผักมะกอกเนาะ
มีแต่ยิบจัดบ่
ตอน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์และสั่นกระดิ่ง บ๊ายบาย สบายดี